ไม่มีอะไรแพร่ได้เร็วกว่าความกลัว เพราะความกลัวเป็นโรคระบาดที่ยากแก่การเยียวยารักษา การทำงานกับความกลัวของชุมชน ที่มีคนแตกต่างทางความเชื่ออาศัยอยู่มาก ดังนั้น การพูดถึงความตาย ไม่เป็นที่ต้องการนักในหมู่คนเหล่านั้น เขาเหล่านั้นยังมองว่าการพูดถึงความตายเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมนัก รากฐานของความคิดนี้ ก็มาจากความกลัวตายนั่นเอง นำเสนอธรรมะเรื่องความตายและความกลัวตาย ซึ่งเป็นธรรมะบทเรียนสุดท้ายของชีวิต หรือเรียกได้ว่าเป็นธรรมะระยะสุดท้าย ถ้าสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลา ธรรมะคือความตาย ก็จะปรากฏชัดในใจของเราทุกคน ฉะนั้นจงอย่าได้กลัวความตายที่จะมาถึง แต่จงกลัวที่จะอยู่อย่างคนที่ตายแล้ว ตามที่องค์ศาสดาท่านได้ตรัสสอนเอาไว้ ยิ่งกับเยาวชนที่มองว่าเป็นอนาคตของชุมชน การทำความเข้าใจเรื่องความตาย มันช่างดูห่างไกลเหลือเกิน พระสมุห์กฤษดา ขนฺติกโร แห่งวัดห้วยยอดจังหวัดตรัง พระที่ไม่ได้มีดีแค่สวดมนต์กับบิณฑบาตท่านต่อสู้กับความเชื่อของคนในชุมชน และพาเด็กๆมารู้จักกับความตายจนมองเป็นเรื่องธรรมดา อีกทั้งยังสอนให้รู้จักการดูแลผู้ป่วย เราไปมองดูพระรูปนี้กันว่าท่านคิดอะไรอยู่ มองดูพระทำ ที่วัดห้วยยอด พระสมุห์กฤษดา ขนฺติกโร ท่านทำอะไร ทุกคนถึงขนานนามให้ว่าสังขะแห่งการเยียวยาไปดูกันเลยครับ
ชุมชนห้วยยอดเนี่ยเป็นชุมชนชาวจีน วัฒนธรรมของชุมชนก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของวัฒนธรรมเรียกว่าเป็นพหุวัฒนธรรม ในห้วยยอดเนี่ยเรามีมัสยิดเนี่ย1มัสยิดเรามีโบสถ์คริสต์เนี่ย1โบสถ์คริสต์แล้วเราก็มีศาลเจ้า ซึ่งเป็นความนับถือของชาวจีนเนี่ยอยู่ประมาณ8ศาลเจ้า แล้วก็มีวัดห้วยยอด1วัด ชุมชนชาวจีนเนี่ยเมื่อเราพูดถึงความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ยิน เมื่อก่อนเราแสดงธรรมะเรื่องความตายเรื่องความป่วยไข้ก็มีคนจีนหลายๆคนหรือว่าเป็นสาธุชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมทางวัดบอกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่อยากจะฟังเลยเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือยังไม่ต้องเกิดขึ้นหรือไม่อยากให้ได้ยินได้ฟังในขณะที่ยังไม่ได้ประสบเหตุพุทธเนี่ยเราไม่ได้สอนว่าต้องป่วยก่อนแล้วมาดูแลกันทีหลังแต่จริงต้องดูแลก่อนที่จะป่วยเตรียมความพร้อมกันก่อนก็เลยจับประเด็นว่าเราเนี่ย นะอยากจะมาทำเรื่องนี้เรื่องที่จะพูดยังไงพูดเรื่องความตายให้คนจีนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเราก็บอกว่าถ้าวิธีการพูดอย่างเดียวอยู่ในวัดเนี่ยมันก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้เขาเห็นภาพความเป็นจริงว่าความตายคืออะไรความป่วยไข้คืออะไร ก็เลยมาคุยกันกับทีมงานตอนนั้นเรามีทีมงานของโรงพยาบาลแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราจะจัดโครงการนะ ในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายร่วมกับชุมชนภาคีเครือข่ายหลักของเราเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลห้วยยอดโรงพยาบาลห้วยยอดก็จะมีฝ่ายดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง วันนี้มาให้พรสักหน่อยนะยายเนาะมีเด็กๆมาด้วย นะเด็กๆนักเรียน เนี่ยก็จะมา
แรกเริ่มเดิมทีคือ ต้องเรียนว่าเป็นความสนใจของพระอาจารย์ครับที่มีความสนใจในการดูแลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะครับก็เดินเข้ามาในโรงพยาบาลเพื่อสอบถามว่ามีผู้ป่วยรายไหนบ้างที่มีความประสงค์จะมีการดูแลร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลกับทางวัดและหลังจากนั้นก็จะมีการดูแลร่วมกันโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยระยะท้ายผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงก็จะมีการดูแลเชื่อมโยงตั้งแต่อยู่ในโรงพยาบาลจนกระทั่งจำหน่ายกลับไปอยู่ที่บ้านก็เป็นโชคดีของห้วยยอดครับที่ได้พระกฤษดา ขนฺติกโรครับซึ่งมีความสนใจในด้านนี้ก็มาช่วยกันดูแลผู้ป่วยเชื่อมโยงให้ครอบคลุมทั้งกายจิตสังคมและก็จิตวิญญาณครับ
2ก็คือเทศบาลตำบลห้วยยอดซึ่งก็จะมีฝ่ายงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมซึ่งมาทำงาน2ด้านกับเราก็คือด้านชุมชนที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยแล้วก็ด้านของสาธารณสุขคือสิ่งแวดล้อมต่างๆภายในวัดส่วนที่3ที่เป็นภาคีเครือข่ายของเราก็จะเป็นรพสต.ห้วยยอดรพสต.ก็จะดูเรื่องของนักศึกษาแพทย์เพราะว่าทางชมรมชายผ้าเหลืองเนี่ยเรานางนักศึกษาแพทย์เนี่ยเราก็สนับสนุนหลักสูตรแพทย์ปฏิรูปซึ่งในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยที่เป็นภิกษุอาพาธซึ่งในกระบวนการเหล่านี้มันไม่มีอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งที่นี่เรามีให้เขาสำหรับภิกษุอาพาธเพื่อเทียบเคียงระหว่างการดูแลพระภิกษุกับการดูแลผู้ป่วยทั่วไปเนี่ยว่ามันมีความยากง่ายมันมีความซับซ้อนมีความแตกต่างภิกษุก็จะมีเรื่องของพระธรรมวินัยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็ในส่วนของเทศบาลก็สนับสนุนเรื่องข้อมูลของคนไข้แต่ละคนแล้วก็บริบทของในบ้านแต่ละบ้านเพราะว่าการที่เราจะลงเยี่ยมบ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าไปได้เลยคือเราต้องมีข้อมูลมีฐานข้อมูลของบ้านแต่ละหลังบางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เปิดใจด้วยซ้ำเอาพระไปเหมือนไปสาปแช่งเขาหรือเปล่าเหมือนไปอะไรเขาหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ให้ข้อมูลเขาแล้วก็พาพระลงไปเขาก็โอเค
ความพยายามในครั้งแรกเลยเนี่ย ที่เราต่อสู้กับเราเรียกว่าต่อสู้กับศรัทธาหรือว่าความเชื่อของผู้คนปีแรกเนี่ยเราจัดกิจกรรมมรณสติภาวนาซึ่งจัดในวันปีใหม่ซึ่งปกติปีใหม่เนี่ยเขาจะสวดมนต์ข้ามปีแต่ที่วัดห้วยยอดเนี่ยเราจัดโครงการเป็นมรณสติภาวนาข้ามปีเป็นการซ้อมตายเป็นการฝึกตายกันก่อนแล้วก็มีการพูดคุยก็มีคนมาร่วมประมาณ100คนซึ่งกิจกรรมนั้นก็มีข้อถกเถียงกันเหมือนกันเป็นข้อถกเถียงว่ากลุ่มคนจีนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ไม่ควรจะจัดขึ้นในวันเฉลิมฉลองแล้วก็มันเป็นความท้าทายของทางวัดเองของเราเองที่อยากจะผลักดันในเรื่องของ ความป่วยไข้ความตายให้เป็นเรื่องปกติธรรมดาพระพุทธเจ้าบอกว่าความป่วยไข้เป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญทุกวันพระที่วัดห้วยยอดเนี่ยก็จะเทศนาเรื่องของความตายเป็นหลักความป่วยไข้เป็นหลักมันเหมือนกับการหยดน้ำลงไปที่หินทุกวันทุกวันทุกวันบวกกับการกิจกรรมของเราทำเรื่องของการดูแลผู้ป่วยได้สุดท้ายทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งวันนี้คนที่นั่งอยู่ที่นี่หลายๆคนก็เป็นคนจีนที่วันหนึ่งเขารู้สึกว่า พระอาจารย์ไม่ควรพูดเรื่องนี้นะเรื่องนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่จะนำมาพูดมันควรจะพูดเฉพาะในงานศพเท่านั้นหรือว่าในสถานที่ที่มีคนตายเท่านั้นแต่การนำมาพูดในช่วงเฉลิมฉลองหรือว่าช่วงที่เป็นเทศกาลที่เขารู้สึกว่าควรจะฟังในเรื่องของบุญกุศลเนี่ยหลายๆคนก็กลับมาเป็นจิตอาสาของชมรมแล้วก็ได้ตระหนักรู้แล้วเราก็มองว่าในเมื่อผู้ใหญ่เองก็ได้ตระหนักรู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเยาวชนก็ควรจะได้รับการเรียนรู้ร่วมกัน ด้วยความเป็นศาสนาด้วยความเป็นพุทธของเราพระเจ้าบอกว่าจิตสุดท้ายเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะฉะนั้นการประคับประคองกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีหรือว่าศีลของเราที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันพระหรือวันอะไรเพื่อเตรียมความพร้อมในวันสุดท้ายของชีวิตเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมในวันสุดท้ายของชีวิตมันไม่ใช่ว่าต่อเมื่อว่าเราป่วยไข้เราถึงจะเตรียมความพร้อมได้เรามองเห็นว่าจริงๆในขณะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ปกติทั่วไปที่ยังไม่ป่วยนี่แหละเป็นช่วงโอกาสดีที่เราจะได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของความตายเพราะว่าเรามีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าเผชิญความตายอย่างสงบมันทำให้คนในชุมชนเห็นว่าความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะแล้วเราก็ต้องมาเตรียมความพร้อมกันอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยที่เราจัดการกันมา
ช่วงหน้าเราไปดูความร่วมใจของคนในชุมชน โดยเฉพาะน้องๆหนูๆเยาวชน คนที่จะเป็นอนาคตต่อไปกันครับ มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม เตาะแตะต้วมเตี้ยม เติบโต เต่งตึง โตงเตง ต้องตาย เกิด แก่ เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา ท่านกฤษดามองเห็นความสำคัญของเด็กๆ ท่านเลยชวนน้องๆ มารู้จักกับความตาย และแถมยังได้ศึกษาการดูแลผู้ป่วย กลับไปใช้ได้จริงที่บ้านของน้องๆเองอีกด้วยครับ
อสม.ในเทศบาลตำบลห้วยยอดนี่มีทั้งหมด 80 คน อสม.ก็จะเป็นจิตอาสาของชมรมซึ่งเวลาจัดกิจกรรมอย่างนี้เขาก็จะมาช่วยมาเป็นทีมในการหนึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาจากการไปเยี่ยมผู้ป่วยการไปทำงานก็อสม.เป็นผู้มาบอกกล่าวว่าอาจารย์มีผู้ป่วยตรงนี้นะมีผู้ป่วยตรงนี้นะเป็นโรคนี้นะต้องการอันนี้นะข้อมูลส่วนหนึ่งเราได้มาจากอสม.ซึ่งอสม.ก็เป็นหน่วยหนึ่งที่รับงานมาจากเทศบาลก็คือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นเฮดอีกทีหนึ่ง
มันเหมือนกับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน เราก็เลยเป็นจัดเป็นโครงการร่วมกับพระอาจารย์ในเรื่องของเยี่ยมบ้าน โดยมีภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วม ทีนี้มันก็จะได้เรียนรู้ของชุมชนว่าชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่เนี่ย มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ในเรื่องของการดูแลเยียวยาใจ เวลาเรามีคนไข้ที่ต้องการทำบุญจริงๆเนี่ย เราแค่ยกหูโทรศัพท์ เวลาไหนก็ได้ ดึกดื่นแค่ไหนก็ได้ พระอาจารย์สามารถที่จะไปให้เราได้ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่สนับสนุนของโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีไม่พอ แต่ทีนี้พอมีโครงการมีชมรมเข้ามาเนี่ยในเรื่องสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยซึ่งจะตั้งอยู่ที่ชมรมเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้น
พออสม.เสร็จเราก็มีกลุ่มใหญ่เลย หลักๆก็จะเป็นเยาวชน ซึ่งเด็กจากสภาเด็กเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน นะตัวขับเคลื่อนงานทั้งหมดของเราในภาคของเยาวชนทั้งหมดนะเขาก็จะไปควบคุมกำกับอีก5โรงเรียนเพื่อมาร่วมกิจกรรมกับเรา อย่างที่บอกว่ามีเอกชน2โรงเรียนแล้วก็รัฐบาล3โรงเรียน เอกชนเองมีความตื่นตัวในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเพราะเด็กเอกชนเนี่ยโดยปกติยากมากที่จะพาเข้ามาทำกิจกรรมเหล่านี้ ซึ่งมันยากมากที่ทุกครั้งที่เวลาจะมาทำกิจกรรม มันต้องทำหนังสือถึงผู้ปกครอง โดยแนบเอกสารจากทางชมรมไป ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่ามันก็ยุ่งยากในช่วงแรก ครั้งที่1เนี่ยมีโรงเรียนหนึ่งที่ไม่เข้าร่วมกับเรา เพราะเขารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เด็กจะมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ จนปีที่2เขาเห็นกิจกรรมจากปีแรก เขารู้สึกว่าเขาเสียดายที่ไม่สามารถไม่ได้ส่งเด็กมาในปีแรก ปีที่2ก็ส่งเด็กมาเยอะกว่าเด็กทั่วไปที่ส่งมา แล้วมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยกิจกรรมมันตื่นตัว เราเนี่ยต้องการให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนมากขึ้น มีส่วนร่วมกับโรงเรียนมากขึ้น แล้วก็มีส่วนร่วมกับวัดมากขึ้น เราคิดโครงการก็คือโครงการเยี่ยมบ้านนี่แหละ โดยให้เด็กเนี่ยเป็นแกนนำในการเยี่ยมบ้าน ซึ่งเรามีการอบรมเด็กให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโอเค ให้รู้จักคำว่าอสม.ให้รู้จักคำว่าผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมเขาในอนาคตที่เขาจะกลับไปดูแลคนในครอบครัวของเขาเอง ซึ่งเราเห็นว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการจะแก้ไขปัญหาในชุมชนก็ต้องใช้เยาวชนในชุมชนในการแก้ไขปัญหาของชุมชน แล้วก็เลยได้เด็กกลุ่มแรกเนี่ยเด็กจากสภาเด็กแล้วก็เข้ามาอบรม เข้ามาเรียนรู้กระบวนการต่างๆของเรา แล้วก็สืบต่อจนมา 4 ปีนี้เราก็มีเด็กจากโรงเรียนต่างๆเข้ามาผลัดเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา
ในมุมผมเองนะครับ การที่ได้มาเข้าร่วมกับพระอาจารย์เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนการมองวัดไปเลยครับ จากที่เรามองวัดว่าเป็นการแบบว่าเข้ามาสวดมนต์ฟังธรรมใช่ไหมครับ เราได้มาร่วมมือกับชุมชน แล้วก็พระอาจารย์เนี่ยพาเราไปลงชุมชนบ่อยมากนะครับ เราได้ใกล้ชิดกับชุมชนมากขึ้นจากที่อยู่บ้านเฉยๆ เมื่อเราถึงบ้านผู้ป่วยใช่ไหมครับ เราได้ไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ของบ้านเขาครับ ได้ไปเห็นว่าชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็พระอาจารย์ก็จะถอดบทเรียนให้เราว่าที่เขาเป็นอยู่แบบนี้เป็นมายังไง แล้วก็ ให้ธรรมะคำสอนประมาณนั้นครับ
ซึ่งเด็กจากสภาเด็กเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน นะตัวขับเคลื่อนงานทั้งหมดของเราในภาคของเยาวชนทั้งหมด เรามองเห็นว่าเยาวชนเนี่ยปกติเวลามาที่วัดเนี่ย เขาไม่รู้ว่าต้องมาแล้วต้องมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำเขานึกว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กๆเนี่ยจะมองว่าการมาวัดเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของพ่อแม่นะเป็นเรื่องของปู่ย่าตายายที่ต้องมาวัด หรือเขาจะมาก็แค่อาจจะช่วงกิจกรรมเวียนเทียนหรือวันสำคัญ แต่พอเรามาทำเรื่องชุมชนกรุณาเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยต้องการให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนมากขึ้น มีส่วนร่วมกับโรงเรียนมากขึ้น แล้วก็มีส่วนร่วมกับวัดมากขึ้น
เยาวชนรุ่นนี้ก็มีประโยชน์ครับเรา ได้ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านได้ไปช่วยทำกิจกรรมต่างๆมีพระอาจารย์เป็นส่วนกลางเป็นตัวกลางในการให้เราได้ไปพบสิ่งที่มันสภาพนี้จริงๆนะครับที่เราแบบว่าไม่น่าจะได้เคยเห็นมาก่อนเราก็ได้ไปเห็นจริงๆก็เป็นความรู้สึกดีครับรู้สึกดีที่ได้ช่วยคนในชุมชนเราเองครับเราได้พัฒนาชุมชนเราเองแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมได้เชิญชวนเพื่อนๆให้มาที่วัดครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไกลตัว เยาวชนนะครับสำหรับรุ่นนี้ในมุมผมแต่ว่าผมสามารถดึงคนเข้ามาคนวัยเดียวกันนะครับให้เข้ามาเห็นวัดในอีกมุมหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นวัดแบบนี้มาก่อนครับ
ตอนนี้มันสำลิดผลเราเห็นผลสำลิดจากการกระทำการเยี่ยมผู้ป่วยของเราทั้งหมดว่าวันนี้ โรงเรียนเนี่ยปรับตัวชุมชนเองก็ปรับตัวทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมตักบาตรเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแพมเพิร์ส เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยเป็นของใช้สำหรับผู้ป่วยอันนี้มันเป็นการตื่นตัวของชุมชนจากกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำมาเราเห็นว่าชุมชนเกิดการตื่นตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ที่จะปรับตัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกัน มันทำให้ภาพของความป่วยไข้ภาพของความตายมันชัดเจนมากขึ้นในชุมชนห้วยยอดของเราโดยที่การที่ทุกคนลงไปเห็นความจริงว่าเฮ้ยความจริงมันมีซ่อนอยู่ในชุมชนอยู่แล้วแต่ว่ามันเพียงไม่ได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อชุมชนในมุมกว้างแค่นั้นเองการที่เราเนี่ยคิดกระบวนการขึ้นมาว่าทำยังไงให้คนไปเห็นธรรมะที่มันปรากฏอยู่ในชุมชนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญอันนี้เราก็เลยรวมๆกันช่วยเหลือกัน
เป็นไงล่ะครับน้องๆและชาวบ้านห้วยยอด ร่วมมือกัน มันช่างดูอบอุ่น สมชื่อชุมชนกรุณาจริงๆเลยนะเนี่ย มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม แล้วใครจะไปคิดว่าการดูแลปู่ย่าตายายจะเป็นการเรียนรู้ธรรมะไปในตัวได้ด้วย วิธีคิดของท่านมันช่างแยบยลเหลือเกิน แหม่ และท่านยังทันสมัย เอาเทคโนโลยีมาช่วยในงานของชุมชน ทำให้การเข้าไปดูแลช่วยเหลือมันทั่วถึงและง่ายเหมือนจุดธูปไหว้พระที่บ้านเลยนะเนี่ย
เป้าหมายใหญ่ของเราตอนนี้ชุมชนกรุณาห้วยยอดโมเดลเนี่ยเรากำลังปรับ 8 ชุมชนในเขตเทศบาลเป็นพื้นที่ศึกษาดูงานให้กับกลุ่มต่างๆที่จะเข้ามาดูงานเรื่องภาวะผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ป่วยระยะสุดท้ายรวมถึงการดูแลพระภิกษุอาพาธซึ่งการดูแล3ด้านนี้ตอนนี้เราพัฒนาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะตอนนี้มีทีมทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในอนาคตซึ่งอาจจะเปิดปลายปีนี้พร้อมกับตึกส่งอาพาธแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะชื่อว่าชุมชนกรุณาหมายความว่าต่อไปเนี่ยชุมชนของเราเนี่ยสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ผ่านมือถืออย่างเช่นเราต้องการจะไปเยี่ยมผู้ป่วยสักรายหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแต่ถ้าคุณมีแอปพลิเคชันตัวนี้คุณก็เข้าไปชุมชนห้วยยอดคุณก็คลิกเข้าไปในชุมชนตลาดห้วยยอดซึ่งมันก็จะบอกข้อมูลว่าชุมชนตลาดห้วยยอดเนี่ยมีผู้ป่วยกี่บ้านและในแต่ละบ้านต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างคุณก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็นัดเวลาที่จะเข้าไปนำอุปกรณ์ความช่วยเหลือเข้าไปได้ถึงตัวครอบครัวผู้ป่วยได้เลยอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เราให้สภาเด็กและก็เยาวชนที่จะมาขับเคลื่อนตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เพราะว่าเราต้องการให้เด็กเยาวชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นซึ่งต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาไปให้มันต่อยอดใน8ชุมชนทั้งหมดอันนี้ตัวเป็นตัวเป้าหมายเลยที่เรากำลังจะทำการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานนะใช้ผู้ป่วยเป็นอุปกรณ์ในการเรียนใช้กลุ่มเด็กเยาวชนเป็นนักเรียนที่จะเข้าไปเรียนรู้ในสิ่งต่างๆแล้วเราก็จะเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้ของเขาก็คือสังฆศาลาอาคารพักฟื้นส่งอาพาธตัวนี้ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เขาจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องความป่วยไข้แม้แต่ให้เขาเห็นว่าแม้แต่ภิกษุเองนะ ก็ไม่รอดนะจากความป่วยไข้และความตายก็ไม่รอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหัวใจสำคัญว่าการทำงานทั้งหมดของชมรมชายพระเหลืองคือการปฏิบัติธรรม
การที่เรามาร่วมกิจกรรมกับชมรมชายผ้าเหลืองสิ่งที่เราได้นะคะก็คือเป็นการสร้างความผูกพันในห้วยยอดของเราแล้วก็เวลาคนมาห้วยยอดเนี่ยเขาจะนึกถึงชมรม ชายผ้าเหลืองเลย
พี่มีความสุขพี่ถือว่าทำให้ คนในชุมชนมีความสุขแล้วคนไข้ที่ดูแลเนี่ยได้รับการดูแลที่ดี พี่โอเคอะ
จริงๆกระบวนการทั้งหมดมันก็ต้องผ่านกระบวนการพัฒนาทั้งหมดเลย ถามว่าได้ดั่งใจไหมในวันนี้เราคิดว่าเราประสบผลสำเร็จในระยะหนึ่งในระยะเบื้องต้นระยะที่2ของเราเราต้องการการพัฒนาที่มันยั่งยืนกว่านี้ เราต้องการเห็นเด็กในชุมชนเยอะกว่านี้ที่มาทำงานกับเราเราต้องการเห็นภาคีเครือข่ายเยอะกว่านี้ที่มาทำงานกับเรา
การเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งให้ผมเลยนะครับ เพราะว่า บางทีผมไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเห็น ที่โรงพยาบาลในห้องตรวจแบบคนอยู่เยอะมาก แล้วก็มาร่วมกับกิจกรรมของพระอาจารย์ที่ไปหาผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมแบบว่าอยากจะเรียนคณะแพทย์เลยครับ
การที่มีพระสงฆ์เข้ามาร่วมในการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นการเปิดมุมมองใหม่ ของสังคมก็ว่าได้นะครับโอกาสที่พระสงฆ์จะเอื้อมมือเข้ามาร่วมดูแลผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นการเปิดมุมมองใหม่ที่จะช่วยกัน ส่งเสริมในการดูแลผู้ป่วยให้มีการเยียวยาได้ครอบคลุมทุกองค์ประกอบจะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งชุมชนดูแลกันเองได้นะครับเชื่อมโยงไปถึงสุดท้ายก็จะเป็นชุมชนห้วยยอดเป็นชุมชนกรุณา
ความเป็นวัดเนี่ยความเป็นศาสนาเนี่ยพระเนี่ยสามารถทำทุกอย่างได้ง่ายง่ายกว่าปกติด้วยซ้ำพระเนี่ยถือว่าเรามีพระพุทธเจ้าเรามีพระพุทธเจ้าเหมือนกับเป็นแบ็คอีกทีหนึ่งนะให้สร้างศรัทธาอีกทีหนึ่งเรามีพื้นฐานของศรัทธามาแล้ว1 2เราเป็นผู้นำในชุมชนอยู่แล้วซึ่งมันทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สำเร็จได้มากกว่าพอเราไปลงไปช่วยเหลือผู้ป่วยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นศรัทธามันก็เกิดมากขึ้นมากขึ้นจากการกระทำของเราเพราะฉะนั้นการจะทำตรงนี้เพราะว่าพระเองก็ต้องตั้งมั่นแล้วก็ต้องมีศรัทธาที่มั่นคงที่อยากจะทำจริงๆ กระบวนการทั้งหมดของชมรมชายผ้าเหลืองเป็นกระบวนการของธรรมะเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งหมด เรากำลัง บอกว่าเรากำลังปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมในของชมรมชายผ้าเหลืองหมายความว่าการที่เราลงไปปฏิบัติในพื้นที่จริง เราไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรมที่อยู่ในอาคารอยู่ในสถานที่ แต่การปฏิบัติธรรมของเราคือการเอาตัวเราลงไปการไปปฏิบัติในพื้นที่จริงไปเรียนรู้เรื่องความป่วยไข้ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้ากล่าวเอาไว้ เพราะมนุษย์ทุกคนต้องเจอความป่วยไข้วันนี้ทุกคนไปกำลังไปปฏิบัติธรรมไปเรียนรู้ธรรมะจากสถานที่จริง เด็กๆทุกคนได้ไปเรียนรู้ธรรมะจากคุณตาที่ป่วยคุณยายที่ป่วยอยู่ในชุมชนมันเป็นธรรมะที่มันปรากฏชัดตรงหน้ามันไม่ได้เป็นธรรมะที่อยู่ในหนังสือทุกครั้งที่เขาลงไปเยี่ยมผู้ป่วยเราก็บอกว่านี่เป็นการมาฟังธรรม เรามาฟังธรรมจากผู้ป่วยวันนี้ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะเราก็ฟังธรรมโรคมะเร็ง วันนี้ผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะเราก็มาฟังธรรมเรื่องอัลไซเมอร์กันว่าอัลไซเมอร์คืออะไรแล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงไม่ให้ความป่วยไข้มัน ก็จะย้อนกลับไปกระบวนการธรรมะที่บอกว่าเป็นกระบวนการป้องกัน เราบอกว่ากระบวนการป้องกันหมายความว่าเราต้องเตรียมความพร้อมทุกคนก่อนวันนี้เรามาสู่กระบวนการเตรียมความพร้อมเราไม่ใช่กระบวนการเยียวยาชมรมชายพลเรือนไม่ใช่กระบวนการเยียวยาแต่ชมรมชายพลเรือนเป็นกระบวนการเตรียมความพร้อมโดยใช้กระบวนการเยียวยาของชุมชนที่มีอยู่
เป็นยังไงครับ ฟังแนวคิดของพระสมุห์กฤษดา ขนฺติกโร แล้วอยากตายเอ้ยเลิกกลัวความตายกันหรือยังครับ ตามที่ท่านบอกการเตรียมตัวรับมือกับความตาย การทำความเข้าใจ มองเรื่องความตาย ความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างยิ้มรับมันอย่างไม่ประมาทเนี่ยแหละที่พระพาทำ พระธรรมพระสอน เรียนรู้ความตาย เข้าใจชีวิต แค่นี้ก็มีความสุขได้ ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไป ใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามชมพระธรรม Love กดไลค์ใช่กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ มองดูพระธรรม